ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาพบกับ KONGTAB คุงนะครับก็เป็นช่องนี้เช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะพามาดูการอัปเดตของ map โซวิปกันนั่นเองนะครับเป็นเรียกว่าเป็นการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ของ map นี้ก็ว่าได้นะครับว่ามันจะมีอัปเดตอะไรบ้างไปชม intro กันก่อนเลย นะครับสำหรับการอัปเดตเกมนี้นะครับก็จะมีด้วยกันนะครับหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นการอัปเดตของณตรงนี้นะครับที่แต่ก่อนจะมีแค่ที่ซื้อกับอ่าเนี่ยครับเป็น top donate นะครับเป็นแค่ที่ซื้อดาบคาตานะทองนะครับก็มีการอัปเดตนะครับมาใหม่นั่นก็คือดาบบีเซนโตทองนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยและอัปเดตอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ก็คือ shop นะครับ item นะครับของ map โซวิปนั่นเองนะครับเป็นการ shop item ซึ่งมีการซื้อดาบกันเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็คือนะครับนี่ก็คืออาวุธนะครับที่ผู้พัฒนาเกมได้เอาลง YouTube นะครับซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นดาบที่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นพลุหรือว่าไอ้ที่เป็นจุดพลุหรือว่ามันเป็นดินสอสีกันแน่นะถ้าผมให้เดาน่าจะเป็นดินสอสีเทียนมากกว่านะครับอืมแล้วก็ดาบต่อไปนะครับที่ผมบอกนั่นก็คือเบเซนโตทองนั่นเองนะครับเป็นดาบใหม่นะครับที่เพิ่มเพิ่งเข้ามานะครับแล้วก็ดาบต่อไปนะครับก็จะเป็นทางของกระบองยักษ์นั่นเองนะครับอืมเป็นการไอ้ดาบนี้ผมจะบอกไว้เลยนะครับซึ่งเป็นดาบที่ตีหัววันเดียวตีตีหัวทีเดียวตายไม่ใช่วันเดียวตายนะครับและนี่ก็คือไอ้นั่นเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าบีเซนโตนะอันนี้ก็จะเป็นส้อมนะครับซึ่งปวดหัวเหมือนกันนะครับว่าผู้พัฒนาเกมจะเอาเข้ามาทำไมวะเนี่ยส้อมเนี่ยนะครับแล้วนี่ก็คือที่ผมใช้อยู่นะครับมันจะคล้ายๆไม้เบสบอลนะครับแต่ไม่น่าใช่นะครับเขาชื่อว่าคานาโบะนะครับอันนี้แล้วก็คือ pencil นะครับอืมแล้วก็จะเป็นคาตานะทองนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเป็น lightsaber นะครับแล้วผมจะบอกอีกอย่างนะครับการซื้อดาบพวกนี้พวกนี้นะครับเราต้องมีตังค์นะครับหรือว่าตังที่เขาพูดนั่นก็คือค่าการฆ่านั่นเองครับการฆ่าคนเราสามารถเอามาซื้อได้นะครับตอนนั้นผมมีอยู่ประมาณหกร้อยกว่าๆนะครับไออาเนี่ยไอที่ฆ่าคนนะครับหกร้อยกว่าๆนะครับแล้วผมก็มาซื้อพวกดาบอะไรหมดเรียบร้อยแล้วนี่ก็ใช้ ห้าพัน คิวกันเลยทีเดียวแม่งแพงมากนะครับก็ยังดีกว่า Robux นะอันนี้มันก็เหมือนเขาจะทำอะไรสักอย่างกับไอ้พวกนี้นะแต่ก็ยังไม่เข้ามานะครับก็จบไปสำหรับการอัปเดตดาบใหม่นะครับแล้วเราจะพาไปนี่คือเซิร์ฟวีของผมนะครับน้องๆก็จะเข้ามาเล่นด้วยนะครับผมจะพาไปบอกที่เอาดาบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเราก็รู้ๆกันอยู่ใช่ไหมว่าตรงซากุระเนี่ยมันจะมีที่เอาดาบอยู่สองแห่งนะครับก็คือเป็นตัวนี้นะครับเป็นของบิเซนโตะแล้วถ้าข้ามไปตรงนู้นก็จะเจอของคาตานะใช่ไหมครับอ่าครับแล้วก็จะมาอยู่ทางนี้นะครับแล้วก็จะเจอดาบนะครับที่มันเรียกว่าดาบไม่ได้อ่ะอัปเดตใหม่ตรงนี้ผมลืมบอกไปนะครับเป็นที่ระบุอาที่นะครับไอ้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่เอาค้อนนะครับที่สามารถทุบหัวคนได้ซึ่งค้อนในการทุบหัวคนเนี่ยมันจะ one shot ตายนะครับใช่มันจะ one shot ตายเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราขอหนีก่อน เอฟ ซี ไม่รู้ไงว่าเราถ่ายคลิปอยู่นะครับ ต้องหนีก่อน ต้องหนีก่อน เฮ้ย หนีหนีหนีถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป อ่าอ่านะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ก็คือดาบนะครับ ที่เราจะเอาได้ทั้งหมดนะครับ อ่า มันจะมีที่อื่นอีกนะครับ แต่ผมย้ำเลยนะครับ ว่าที่ที่เอาดาบมันมีเยอะมากๆ ซึ่งเป็นที่หลายที่เลยนะครับ สำหรับที่เอาดาบ มันมีทั้งดาบซ่อมดาบอะไรต่างๆนานาครับ ซึ่งเยอะมากเลยนะครับ ก็เราต้องไปหากันเอาเองเนาะ แต่ที่แน่ๆคือมันมีดาบเติมด้วยนะ เออ เป็นดาบเติมนะครับ แล้วก็ดาบที่เราต้องหานะ มันก็จะอยู่พวกซอกเนี่ยแหละครับ แต่ผมไม่สามารถพาไปหมดได้ ไม่งั้นคลิปนี้มันจะนานเกินไปนะครับ จะเจอเท่าที่เจอแล้วกันนะ โอเค แล้วก็อัปเดตใหม่นะครับ ก็จะเป็นทางของการอัปเดตสถานที่ใหม่นั่นเองนะครับ เป็นการอัปเดตสถานที่ต่างๆนะครับ ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นที่ที่แบบ อ่า เรียกว่าอะไร Amazing มากขึ้น เป็นที่ที่เขาเพิ่มมาเพื่อให้การต่อสู้นะครับ อืม ก็จะเป็นทางด้านนะครับ ของตรงนั้นนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นที่ต่อสู้เลยนี่เห็นไหมนะนะ เมาส์ชี้ไปเลยนะครับ เราต้องทำกระโดดเพื่อจะข้ามมาฝั่งนี้นะครับ เราก็จะเจอนี่เลยนะ เป็นที่ อ่า เรียกว่าอะไร ไปที่หนึ่งนะครับ อ่า แล้วอีกที่หนึ่งที่มันมีอีกที่หนึ่งนะครับ มันก็มีหลายที่มากการอัปเดตนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ อ่า อีกที่หนึ่งเดี๋ยวผมพาไป นั่นก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ เป็นการอัปเดตอุโมงค์ที่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอามาเพื่ออะไร อุโมงค์นี้ว่าแต่มันแค่นี้เองนะ เดี๋ยวก่อนเอามาทำไมนี่นะครับ อืมก็จะเป็นอัปเดตประมาณนี้นั่นเองนะครับ อุ้ย อุ้ย โดน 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 มาดี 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 นะครับ แล้วก็ <laughs> ผมบอกไว้เลยนะครับว่าการอัปเดตใหม่ครั้งเนี้ย ทุกดาบสามารถเป็นดาบแดงเลยแล้วนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นดาบคาตานะแดงอย่างเดียวนะ บีเซนโตะแดงนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกกระบองแดง กระบองยักษ์แดงนะครับ แล้วก็จะเป็นคาตานะทองแดง เป็นแบบสีทองนะ สีทองเลยนะ จะติดเลือดด้วยนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นเลือดนะครับ มันสามารถติดแล้วขึ้นชื่อได้ว่าเป็นดาบแดงได้หมดเลยนะครับ ก็สำหรับอัปเดตนี้นะ ก็อัปเดตหน้าเกมนะครับ จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ผมจึงไม่ได้พาไปดูนะ เพราะว่าอัปเดตหน้าเกม มีแค่เฉพาะที่ game pass ไม่เพิ่มเข้ามาเลย game pass ไม่มีเพิ่มเข้ามาเลยซะแดงเดียวไม่มีเพิ่มอะไรเลยนะครับ ทางของการอธิบายก็มีเพิ่มแค่รูปภาพ รูปภาพใหม่นิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นรูปภาพของเกมนิดๆหน่อยๆนะครับ อืม ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอพาไปเพียงเท่า เดี๋ยวผมขอลาไม่ใช่ขอพา ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็วันนี้ผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ก็เมื่อกี้คนที่เข้ามามีโรเจอร์คุงนะ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยที่เจ้าได้ออกคลิปนะวันนี้ แล้วก็อีอีด้วยนะครับ อืม ก็สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้เด้อ บ๊ายบาย อาจุ๊บจุบุจุบุจุบุ กูตบแม่ง <laughs>